ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วนี่ นี่โอ้โตพอดีงามพี่น้องเอ้ยนี่แห้งอยู่พี่น้องเอ้ย นี่นี่โอ้โตพอดีงามพี่น้องเอ้ยนี่ นี่โอ้ใหญ่เด้อพี่น้องนี่ กราบสบายดีเด้อท่านผู้ชมและท่านผู้เบิ่ง มื้อนี้เนาะ พวกคอยอีกบ่าวบ้านนอก channel มื้อนี้มาอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ย ก็คือเก้าเนาะ มาหาไซเบสอีกคือเก้าไซเบสเอาเอี้ยนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ล่ะสิมา ใส่แล้วก็ หาฮูเลยเนาะพี่น้อง เบ็ดมื้อนี้มี ห้าลางพี่น้องเอ้ยอันนี้ใส่แล้วสองเนาะยังสาม เบ็ดก็เป็น เบ็ด เบอร์สิบห้าพี่น้องเอ้ยเบ็ดเบอร์สิบห้า เหยื่อมื้อนี้แหละ สิเป็นกุ้งพี่น้อง นี่ เบ็ดห้าลางเนาะจักสิได้จักโตมื้อนี้ จังใดก็มาลุ้นมาเบิ่งแล้วก็ก็บ่ว่าลายอย่าห้างเนาะพี่น้องไปหาฮูมาเลยเนาะ หาฮูฮูเอี้ยนฮูปลาไหลเลยเนาะ นี่พี่น้อง ใส่ไว้แล้วหลางหนึ่งเนาะ ฮูอยู่ผู้นะ มันน่าสิ ดึงลงแน่ละจังหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ ฮูทางนี้ก็มี ฮูนึงก็มี ม่องนี้หลายฮูขนาดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าค่อยใส่ หลางเดียว ไปหาใส่ หลางอื่นเนาะบอนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ แคมห้วยนี่พี่น้องเอ้ยที่เคยใส่เนาะ คลิปก่อนก็ใส่ลงทางนั้น อันนี้สิหาใส่ทางนี้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ลางนี้หูงามๆเลยใส่แล้วล่ะมันดึงลงแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วยังยามเนาะ ใส่เบิดก้อนเบ็ดหาลางนี่บ่ฮู้สิมีหูให้ใส่บ่หรือบ่มีเนาะ แต่หาไป เลาะตามแคมนี่ละ โอ้ เห็นแล้วนี่พี่น้องหูนี่ น่าสิมีโตเนาะน้ำปิลิลิตอยู่ เบิ่งเอามาใส่กันเลยพี่น้องเลย นี่พี่น้องเห็นบ่หูเนาะ หูนี่แหละ เบิ่ง เอามาใส่กันเลยพี่น้องเอ้ย นี่เบ็ดเนาะพี่น้อง กุ้งเฮาก็ เสียบ เสียบบ่แกะเปลือกเลยพี่น้องเสียบเลย นี่ละ แกะเปลือกมันสิอ่อนเนาะกุ้ง ซื้อแช่ตู้เย็นไว้ หลายมื้อแล้วพี่น้อง นี่ โอ้โห นี่พี่น้องสอบคามือเลย นี่ นี่นี่ นี่ สอบกึบเลยพี่น้องเลย สุดยอดแล้วหูนี่ ดึงลงดึงลงนี่ โอ้ มันยากมาโดนแล้วพี่น้องเลยนี่ นี่ เดี๋ยวเราไปหาใส่หูใหม่ก่อนเนาะพี่น้องปลาไว้นี่เดี๋ยวยังมายามตัวนี้ ยังเบ็ดสองหลางเนาะ อ่ะ หลังจากสิบห้านาทีผ่านไปเนาะพี่น้อง เบ็ดเฮาสิเป็นจังใดเนาะสิได้เอี่ยนบ่หรือ มัน บ่ได้เนาะพี่น้อง ถ้าจะเป็นเอี้ยนน้อยละมันอาจจะบ่ได้เนาะ ได้หรือบ่ได้ก็ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำค่อยเนาะพี่น้อง ไปเลยเนาะมาฮอดละ รางที่หนึ่งเนาะ รางที่หนึ่งที่ค่อยใส่ไว้เนี่ย บ่ทึกพี่น้องเอ้ยค่อยเลยย้ายไปใส่อยู่พุ่นเนาะ มันย้ายไปใส่อยู่ฮัด ใส่ปลาไว้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งราง ที่สองกับที่สามเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ สองราง ไกลๆเดี๋ยวเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ รางนี้รางนั้นดึงลงจำเลยพี่น้องเลย มาเบิ่งรางนี้ว่า สิมีโตบ่หรือบ่มีเนาะ มันร่อนกินซื่อๆบ่พี่น้อง มาเบิ่งเนาะ โอ้ถึกแล้วพี่น้องเอ้ย นะ มันร่อนกินซื่อๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้เนาะ มันเป็นเอี้ยนน้อยพี่น้องเอ้ย อ่ะ รางนี้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจังใดรางนี่ ฮึโอ้ สู้สู้สู้โดนแล้วพี่น้องเอ้ย โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโอ้ โดนแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ให้พี่น้อง ลุ้นนำแล้วบัดนี้ มีให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ดึงลงแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย มันบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ย้านสายเบ็ดขาดเนาะ ก็ต้อง โอ้ เบ็ดขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วนี่ นี่โอ้โตผู้ดีงามพี่น้องเอ้ยนี่ นี่นี่ โอ้ โดนเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งโตแล้ว ตัวที่หนึ่งเนาะ ถือว่างามๆพี่น้องเลย มาเบิ่งรางที่สี่พี่น้องบัด นี่ ที่มันสวบคามือเนาะ เป็นยังไงโอ้โห นี่นี่ยังติ่งๆอยู่พี่น้องสายเบ็ดกะ โอ้ว่าสิติดหรือบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นมาเบิ่งเนาะ นี่ละพี่น้องเลย นี่รางที่สี่เนาะ อยู่หรือบ่อยู่พี่น้อง เฮ็ด โอ้ มีสู้พี่น้องเลย มีสู้มีสู้ โอ้โหโหโห ออกมาแล้วพี่น้อง สู้สู้สู้ โอ้สู้สู้พี่น้อง น้อยหรือใหญ่เนาะ น้อยหรือใหญ่ ออกมาออกมา โอ้โอ้ สู้สู้แห้งอยู่พี่น้องเลย นี่นี่โอ้ตกดีงามพี่น้องเอ้ยนี่ นี่โอ้ใหญ่เด้อพี่น้องนี่ นี่ โอ้โหนี่ โอ้ตัวที่สองเนาะพี่น้องเนาะรางที่สี่ นี่พี่น้อง สุดยอดย่างรางสุดท้ายพี่น้องเลย สิได้โตหรือบ่ได้เนาะรางสุดท้าย อืมหมานมื้อนี้กับพี่น้องเลย ได้อีกรางสุดท้ายละถือว่าหมาน ฮะมาฮอดรางสุดท้ายแล้วพี่น้องเลย ดึงลงจำอีกเนี่ย บ่ฮู้สิติดหรือบ่ติดเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง จังใด ติดบ่ติดบ่ โอ้บ่ติดพี่น้องเอ้ย นี่ สายเบ็ด มันพัดสายเบ็ดเลยเนี่ย บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะพัด สุดท้ายฮะ มันเฮ็ดหมุนวายเกาะไปนี่เลยสายเบ็ดก็ อย่า ถือว่าได้สองตัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ห้าลางได้สองตัวตัวงามๆเนาะพอดี พอดีปิ้งหรือว่าพอดีผัดเผ็ดเนาะพี่น้อง ห้าลางก็ มันกินอยู่สี่ลางเนาะลางหนึ่งบ่กิน ก็ถือว่าคุ้มอยู่พี่น้องเลย มันเอี้ยนน้อยเนาะมัน บ่กลืนมัน กินเหยื่อละละ วันนี้ก็มีให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง จังใดก็ขอบมุกขอบใจที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้อง พบกับข้อยอีกในคลิปต่อไปเนาะบ่าวบ้านนอก Channel